สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Nongnee Beauty วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าเหมือนเดิม บู ครีม อันดั้งเดิม นะ เซ เราก็จะทาไป ห้าจุดห้าจุด หนึ่ง เอา เอา เก้า สอง สาม สี่ ห้าโอเค ว่าเออ โอเค ได้แล้ว วันนี้เราก็มา เอ่อ แต่งหน้าสามสี ก็จะเป็นสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีฟ้านะ ตาสามสีนะ เป็นไง เหมือนเดิมนะ เออ โลชั่น อือ อือ ครั้งนี้เราก็จะไม่บีบเยอะ เพราะว่า มันจะเป็นอย่างที่คิด โอ้ยเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ ไม่ออกอ่ะ ทุกคน มันไม่ออกอ่ะ เยอะเหมือนเดิม ทุกคน ทุกคน เริ่มเหมือนเดิมเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เก็บก่อน แล้วเหมือนเดิมอ่ะ เอ๊ะ เสื้อขาวด้วย เออเออเออ เหมือนเดิมนะคะทุกคน เราก็จะ ยายไม่ใส่กำไลนะ เพราะว่าเราก็จะรอให้แห้งก่อน เออ รอให้แห้งก่อน พอแล้วกับ อันนี้เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ นะ แต่งหน้า <coughs> เหมือนเดิม เหมือนเดิมไหม ทุกคนทาครีมไม่ทั่ว อะฮะ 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 สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ปุ๊บ ปาดไป ทุกคน เป๊ะ ปะ ปิ ปุโออุ ปะเปะ โอ้ my god ทุกคน อู้ <coughs> ระบุ ก็จะ เราเราก็จะไม่ทาแป้งให้มันนานเหมือนคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วก็มีคนดูเจ็ดคนเองอะ เพิ่มมา เพิ่มมาประมาณสามคนเอง คนทำไมคนดูน้อยจังเลย เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะ เนี่ยก็ใกล้แห้งแล้ว อีกแป๊บนึงก็แห้ง แต่เราไม่รู้ว่าจะเล่าอะไร อันนี้ กับอันนี้ แต่ทุกคน แล้วก็คือ เอาทาผิดด้านเออ โห my god ทุกคนจมูกขาวเด่นกว่าใคร แล้วก็ก็จะเห็นว่าทากลับได้ เห็นปะ โอเค ได้แล้ว ผ่านไปกี่นาทีหกนาทีเอ้ยหกวิเหรอ เออก็หกนาทีแล้วแหละ เสร็จแล้วเรารองพื้นเสร็จแล้วเราก็จะแช่ตัวนี้ ต่อไป เราก็จะ contour กัน ซึ่ง ตัวเด่นไว้เร็วอ้าวถือผิดด้านนี่ เอ เฮ้ย ดู ทำไมกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วทุกคน ทุกคน contour contour ข้ามฝั่งนะ โอเค ว้าว ทุกคน หน้าเหมือนอะไร หน้าเหมือนลิงเลย อ่ะ ให้ดูอ่ะ ใช้ผิดอัน อันนี้นะ โอเค ปาดปืดไปปืดอ่ะปืดอ่ะ เอออ่ะเอออ่ะ ปืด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 เออเออ เออ ก็คือ ก็คือ เออ เออดีกว่าคราวที่แล้วนะ ทุกคน ว่าเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้ว นะ โอเค ปะ ปะปิปุ ปะปิปุปุปะปะ เหมือนเดิมนะคะที่เราบอกแล้วก็จะมาแต่งหน้าสามสีกัน เอ้าไม่มีสีแดงแล้วไงทุกคน ทุกคน ทำไมไม่มีสีแดงล่ะ มีปะ มันเป็นสีชมพูเข้มที่คล้ายๆสีแดงแต่มันก็ไม่ใช่ ไม่มี ตัวเด่นของเราไม่มีเลย ไม่เป็นไรนะทุกคนเราใช้ตัวนี้ก็ได้จริง นี่ดีค่ะทุกคนเราก็ชอบใช้ตัวนี้มาก แล้วก็จะใช้สีนี้ เอาชี้ไว้ตรงตี ซึ่งสีชมพูเข้มมันก็คล้ายคล้ายสีแดงแล้วแหละ ก็คล้ายๆอ่ะเนาะ เราจะเอาสีอะไรตรงใต้ตาดีทุกคนช่วยนึกหน่อย โอเค หุยสวย ว้าว ทุกคน ทาแค่ตรงเนี้ย จะไปทารอบตัว สีเหลือง สีเหลืองมีบ่อ สีเหลือง สีเหลืองบ่อมีสีเหลือง เอา เอา อย่าบอกนะว่าไม่มี มีแต่สีทองอ่ะทุกคน ทุกคนมันมีแต่สีทอง <laughs> เอาสีทองก็ได้เนาะ โอเค ก็คล้ายๆนะ ก็นึกว่ามันจะมีสีเหลืองไงทุกคน แต่มันไม่มี ปาดไปเยอะๆเลยทุกคน <coughs> เอิ่ม ทุกคน หุย ไม่เคยแต่งสามสีเลยนะทุกคน ดู เป็นไง ใช้ได้ปะ โอเค สีฟ้านะทุกคน เราก็จะสีฟ้าเข้มตัวเดิมเลย ใช่ใช่ใช่แล้ว ตะแลงเร็วเร็วเร็วสีไหนเนี่ย สีนี้นะทุกคน สีฟ้าก็คือ วีดีกับเพื่อนเลย เอาอะทาเยอะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย สวยมาก ว้าว นึกว่าเราจะแบบสวยอ่ะ อุ้ยเออ เออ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  เออเออเออ เออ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  ทุกคน ว้าว สวย ว้าว เฮ้ย ไม่เคยแต่งสามสี ไม่คิดว่ามันจะสวย เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ใช้คาดผมไว้ก่อนนะทุกคน โอเค แล้ว ทุกคน ทุกคนเคย อะไรปะ ชอบ กิน ชอบกินขนมอะไรที่สุด แล้วก็จะแต่งหน้าสีนั้นเลย คอมเมนต์มาได้ ก็คือคลิปเก่าเราอะ คลิปวัน เมื่อวานอะ มีคนดูแค่เจ็ดคนเองอะ ทำไม เธอ ถึงเท่ากับฉันได้ อุ้ย แปรงสีสวยมากทุกคน ว้า แปรงสีสวยมาก โอเค ตาได้อยู่ แต่เราต้องลงสีทองไปอีกนิดนึง เออ เฮ้ย ไม่เคยแต่งเลย เอาสีอะไรใต้ตาดีทุกคน สีเขียวไหม สีเขียวใต้ตาไหม เออ สีเขียว นี่ เขียวอือ พอใจไหม เออ เป็นไงอะ พอเราเขียนแล้วแบบแปลกๆเลยอะทุกคน แปลกๆนะ ลูกสีขาวนะทุกคน เราก็จะใช้สีขาว ตัวนี้เลย อันนี้นะ สีขาว หนูปืดไป ลงไป เออเออ เราอยู่บนพูดเราเราลงสีขาวใต้ตาเลย เออนะโอ๊ยตลอดตลอดเลย ว้าว ได้ไหม ได้ไหมทุกคน อันนี้ก็คือ อุ๊ย บุรีเลย จะได้เลิศเลิศนะทุกคน เออ สวย เดี๋ยว แปลกๆนะทุกคน นั่นแหละ คือ ทำไมตาฉันเป็นอย่างนี้ ทุกคนว่าตาเราเหมือนอะไร โอเคทุกคนชิป นี่ ตาเสร็จแล้วเราก็มาปัดเกมกันปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ไม่ต้องปัดเลยแล้วเราไม่ไม่ตาบอด ไม่ไม่ต้องกดทุกคน ปัดเกมนะเดี๋ยวมา เราจะปิดทำไม ปิดทำไมอะทุกคนแฮ ว้าว ก็คือไม่เคยแต่งสามสีเลย มีวันนี้เพิ่งได้ทำนะทุกคน สวยไหมอ่ะ ใครว่าสวยกดหนึ่งใครว่าไม่สวยกดสอง ทำวิงวิงที่ตากั้นโดยใช้ตัวนี้แล้วตัวนี้เลย ที่ โอเค คือฟิลแล้วก็ใช้ตัวนี้ สีนี้เลย เออได้อยู่ แล้วเอาไข่ไว้ วันนี้ก็คือเราเยอะมาก ใกล้เสร็จแล้วนะทุกคนก็คือเร็วกว่าคลิปที่แล้ว <laughs> คลิปที่แล้วชวนคุยอย่างเดียวเลย คลิปที่แล้วเราก็มีคนดูแค่เจ็ดคนเลยทุกคน เออเขาสอนเข้ามาดูได้นะเอ้า เอ้ากาวหลุดเอ้าทุกคนกาวหลุดเนี่ย ไม่เป็นไรลูก มันหลุดตั้งนานแล้วนะทุกคนเพราะว่า เป็นไรก็ไม่รู้ สลิง ปิ้ง ก็ ถ่ายตัวนี้เลย โอเคเราชอบใช้ว่า เราก็ซื้อมาจากติ๊ก ตักติ๊กตักติ๊กตักเอาพี่ตา ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก มันก็ไกลหมด หลายสี หลายสีเหมือนเหมือนกันเลยทุกคนดู ดู สวยอ่ะ เป็นไงทุกคน ทุกคนว่าสวยไหมแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมา จริง มาแล้วค่ะทุกคน นี่พาโคกใส่ กับข้าวกระเป๋าแคบแบ เราก็ชอบใส่ ใส่อบอ้างแล้วทุกคน เอาของไปเก็บกัน ปุ๊บ เอาของไปเก็บก่อนแล้วทุกคน มาแล้วค่ะทุกคน เก็บของใช่แล้วนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว สวยไหม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย